ญกุศลเกิดขึ้นจากการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญเมตตาภาวนาก็ดีล้วนแล้วตั้งแต่การสร้างที่พึ่งภายในใจของเรา นี่การสร้างภายนอกนั้นเป็นที่พึ่งของกายเช่นตึกรามบ้านช่องถนนหนทางที่อยู่ที่อาศัยเงินทองเข้าของได้มามากน้อยเราไปใช้บำรุงบำเรอทางร่างกายถ้าไม่มีความฉลาดไม่แยกไปทานทำบุญให้ทานเป็นฝ่ายกุศลเราก็จมไปทั้งที่เรามีเงินกองเท่าภูเขาตายแล้วไม่มีความหมายอะไรเลยนะ ไม่เหมือนบุญเหมือนกุศลที่ใครมีในใจมากน้อยผู้นั้นแหละเป็นผู้พึ่งเป็นพึ่งตายกับบุญกุศลไปได้ด้วยกันทุกคนขอให้สร้างทั้งที่พึ่งภายนอกได้แก่การเป็นอยู่หลับนอนที่อยู่เสียใสก็ให้มีพอเป็นพอไปภายในคือพุทโธธัมโมสังโฆและการให้ทานรักษาศีลภาวนาอย่าปล่อยวางนี้คือที่พึ่งภายในใจให้ได้ที่พึ่งทั้งภายนอกคือส่วนร่างกายความเป็นอยู่หลับนอนให้ได้ที่พึ่งทั้งภายในคือพุทโธธัมโมสังโฆบุญกุศลติดใจแล้วไม่ต้องถามหาทางสวรรค์บุญกุศลจะพาไปเลยเช่นเดียวกับคนสร้างบาปสร้างกรรมไม่ต้องถามหาทางนรกมันจะหมุนตัวไปถึงนรกเลยทันทีนั่นแหละ